สวัสดีพี่น้องที่รัก พี่น้องคิดว่าการที่มีแผ่นดินไหว จนทำให้คุกที่ขังนักบุญเปาโลอย่างหนาแน่นเข้มแข็ง ต้องโยกคลอนไม่อาจจะขังใครเอาไว้ได้อีกต่อไปแล้ว ประตูคุกที่คุมขังนักโทษทั้งหมด ต้องเปิดออกพี่น้อง คุก ที่ควรจะปิดสนิท จำกัดสิทธิเสรีภาพของคนเอาไว้ กลายเป็นคุกที่ไม่ใช่คุกอีกต่อไปแล้วพี่น้อง คนที่อยู่ในที่ที่ควรจะเป็นคุก และมีความรู้สึกว่าตน ถูกคนอื่นทำให้ต้องสูญเสียอิสรภาพ กลับไม่ใช่คนที่ถูกคนอื่นจำกัดอิสรภาพได้อีกต่อไปแล้วพี่น้อง เขายังอยู่ในคุกก็จริง แต่ไม่รู้สึกว่าตัวเองต้องถูกบังคับ ให้ต้องอยู่ในนั้นอีกต่อไปแล้ว เขาจะออกไปเมื่อไหร่ก็ได้พี่น้อง แต่พวกเขายังอยู่ ในที่ที่เคยเป็นคุก เป็นที่คุมขัง อยู่อย่าง คนที่เป็นอิสระ เขาไม่รู้สึกว่าตัวเองต้องถูกคนอื่นบังคับ ให้ต้องถูกขังเอาไว้ในคุกอีกต่อไปแล้ว แต่เขาเต็มใจ จะยังอยู่ในที่ที่คนอื่นเรียกว่าคุกนั้น ต่อไป ด้วยความเต็มใจของเขาเอง ด้วยตัวเขาเอง ไม่มีใคร มาบังคับเขา ให้ต้องอยู่ สำหรับเขา มันไม่ใช่คุก มันเป็นที่ที่เขาอยู่เพราะเขา ได้ทำตัวเป็นมนุษย์อย่างที่พระเยซูเจ้าสอน แล้วถูกความเป็นไปในโลก ความคิดของคนในโลก บังคับว่า คิดอย่างนั้นไม่ได้ ทำอย่างนั้นไม่ได้ โลกและคนในโลกจึงขังการทำตัวแบบนั้นของเขา ที่ทำตัวให้เป็นอย่างพระเยซูเจ้า พี่น้องคิดว่าแผ่นดินไหว จนคุกขังนักบุญเปาโลเอาไว้ไม่ได้อีกแล้วเนี่ยพี่น้อง ในชีวิตของพี่น้อง หมายความว่า ความทุกข์ยากในชีวิตเราและคนอื่น และ คนอื่นที่ไม่เข้าใจเรา ความทุกข์ที่เกิดจาก คนอื่นที่เขาไม่เข้าใจเรา ที่เปรียบดังคุกขังเราให้หมดอิสรภาพนั้น จะหมดไปอย่างนั้นใช่ไหมพี่น้อง พ่ออยากจะบอกพี่น้องว่า มันไม่ใช่อย่างนั้นตรงๆหรอกนะพี่น้องนะ แต่มันหมายความอ้อมๆไปนิดหน่อยว่า เราจะมีพรของพระ ช่วยให้การต้องอยู่กับปัญหา และอยู่กับคนที่เขาไม่เข้าใจเรานั้นน่ะ สามารถจะอดทนอยู่ได้ในระดับแรก และต่อไปในระดับที่สูงขึ้น เราจะพบว่าเรามีความสุขที่ได้อยู่ในความทุกข์ยาก และกับคนที่ไม่เข้าใจเราเหล่านั้นได้ เพราะเรารักชีวิตที่พระให้เรามา และเรา รักคนอื่นที่เขายังไม่เข้าใจเรานั้น มากเหลือเกิน เราค่อยๆคิดถึงความรัก ที่เรา มีในตัวเรา ได้ ชัดเจนขึ้น ทีละน้อย หลังจาก ที่เรา ค่อยๆ คุ้นเคย กับ ความทุกข์ยากนั้น ในระดับ แรก ไปแล้ว นั่นแหละพี่น้องที่รัก สำหรับเรานะ เราที่ตั้งใจอยากจะเป็นคนดีติดตามพระ เชื่อมั่นในความรักที่พระมีต่อตัวเรา ว่ามากมายเพียงพอแล้ว เรา มีความสุขในตนเอง จนทำให้เรา เป็นเหมือนพระเป็นเจ้าที่รัก ทุกสิ่ง และรักทุกคนได้ ไม่ว่า ทุกสิ่ง ในชีวิต จะ ผันแปรไปอย่างไร ไม่ว่า ผู้คน จะอ่อนแอ บกพร่อง มาทำร้ายเราอย่างไร ไม่ว่าชีวิตเราจะต้องเผชิญกับความทุกข์ยาก และคนที่อ่อนแอเพราะบาปกำเนิด จนทำให้เราต้องเหมือนติดคุก ถูกจำกัดเสรีภาพในตนเอง และแม้กระทั่ง วันหนึ่ง เราจะต้องตายอย่างไรในโลกนี้ก็ตาม แต่เราจะพบกับความเป็นจริงในอีกด้านหนึ่งที่อธิบายไม่ได้ ซ้อนอยู่กับการติดคุกและความตายตรงนั้น ความเป็นจริงนั้นคือ การที่เรามีชีวิตอยู่อย่างเป็นอิสระ เราเต็มใจที่จะอยู่ และอยู่อย่างมีความสุข ทั้งๆที่เราต้องทุกข์เพราะปัญหาร้อยแปด และต้องทนคนไม่ดีสารพัด เราอยู่ได้เพราะความรักที่เรามีในตนเอง อันเนื่องมาจากความรักของพระที่มีต่อเรา ซึ่งมัน มากมายเหลือล้นเพียงพอแล้ว และเพราะความรักที่เราสามารถจะรักออกจากตัวเราเองไปสู่ทุกสิ่งและทุกคน เหมือนอย่างพระ ไม่ว่าทุกสิ่งจะเต็มไปด้วยความทุกข์ และคนอื่น จะยังอ่อนแอ จะยังคงอ่อนแอมาทำตัวไม่เข้าอกเข้าใจและทำร้ายเราเพียงใดก็ตาม พี่น้อง ความรักที่ว่านั้น เป็นเหมือนชีวิตพ่อและชีวิตพี่น้อง มีแผ่นดินไหว จนกระทั่งคุกที่ขังเราให้ต้องหมดอิสระในชีวิต มันโยกคลอนจนประตูคุกเปิดออกเลยล่ะพี่น้อง เราไม่รู้สึกว่าต้องถูกขังอยู่ในคุกนั้นอีกต่อไปเลย ชีวิตพ่อและชีวิตพี่น้อง สามารถจะอยู่ในความทุกข์ยากและอยู่กับคนที่อ่อนแอทุกคนได้ อย่างสบายอกสบายใจ ไม่รู้สึกว่าจะต้องอึดอัดอีกเลย พี่น้องรู้สึกเหมือนพ่ออย่างนี้บ้างไหม ความรักของพระในชีวิตคนดี ทำให้ชีวิตเรา เหมือนมีแผ่นดินไหว จนกระทั่งคุกที่ขังคนดีอย่างเรา ขังเอาไว้ไม่ได้ จำต้องแตก ไม่สามารถจะขังคนดีอย่างเราเอาไว้ได้อีกต่อไปแล้วพี่น้อง ถึงจะยังมีคุก ขังเราคนดีอยู่ก็จริง แต่คนดีอย่างเรา กลับไม่รู้สึกว่าตัวเองอยู่ในคุก เพราะความรักที่มีอยู่ในตัวเราคนดี คือพลัง จากพระ ที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวในชีวิตเรา พังทลายคุกที่โลก และความอ่อนแอของคนด้วยกัน ขังคนดีอย่างเราเอาไว้นั้น จนไม่สามารถจะขังคนดีของพระอย่างเราเอาไว้ได้อีกพี่น้อง ความรักของพระในตัวคนดี คือพลังที่อยู่เหนือ ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นทุกข์ที่เกิดจากปัญหาหรือจากคนด้วยกันก็ตาม พลังนั้น เป็นแผ่นดินไหวที่พระ ประทานมาให้เราคนดี เพื่อที่จะทำลายความทุกข์ยากในชีวิตของเรา ให้หมดสิ้นไปพี่น้องที่รัก หนังสือกิจการอัครสาวกบทที่ 16 ข้อ 22 ถึง 34 พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ